สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมออามนักอ่านไพ่นะครับ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาแบบ pick a deck กันนะครับสำหรับคำถามในวันนี้คือ ดวงการงานในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับใครที่อยากจะรู้ดวงเรื่องการงานของตัวเองนะครับ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะมีอะไรที่ต้องระวังเกี่ยวกับงานที่ทำบ้างไหมลองมาเลือกสำรับไพ่ทำนายดวงชะตากันได้นะครับ แต่การทำนายดวงชะตาแบบ pick a deck นี้เป็นการทำนายจากพลังงานแบบรวมๆนะครับอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างมากน้อยแตกต่างกันไปในแต่ละคนขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วย ยังไงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับคำทำนายด้วยนะครับ ก่อนจะไปฟังคำทำนายกันผมฝากไว้นิดนึงนะครับถ้าชอบวิดีโอของผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้รู้ว่าชอบกัน ถ้าอยากรู้ดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับผมจะเอามาทำเป็นหัวข้อ pick a deck คลิปต่อๆไปให้ได้เข้ามาดูกัน ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมจะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่ออกมาให้ชมเรื่อยๆเลย ทั้งสอนวิธีการอ่านไพ่ความหมายของไพ่หรือว่า pick a deck ทำนายดวงเรื่องต่างๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ แต่ถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติม add ไลน์นี้มาได้เลยนะครับอยากถามเรื่องอะไรอยากรู้เรื่องอะไรหรือว่ากังวลใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรถามไพ่ได้หมดเลยครับ add ไลน์มาจองคิวไว้ได้เลย แล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมจะฟังคำทำนายแล้วไปชมกันได้เลยครับ สำหรับใครที่เคยดูคลิป pick a deck ของผมมาก่อนแล้วข้ามไปตรงที่เริ่มคำทำนายได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูผมจะขออธิบายวิธีรับคำทำนายตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะมีสำรับไพ่ให้อยู่สี่สำรับนะครับให้คุณผู้ชมเลือกนะครับว่าจะรับคำทำนายจากไพ่สำรับไหน เมื่อเลือกได้แล้วก็ให้กดที่ Time stamp ที่อยู่ด้านล่างที่ผมทำไว้ให้นะครับเพื่อข้ามไปฟังคำทำนายของสำรับนั้นๆได้เลย สำหรับคำทำนายนี้ตอนที่ผมอธิษฐานกับไพ่ผมไม่ได้ระบุช่วงเวลานะครับดังนั้นใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้อยากจะรับคำทำนายสามารถเลือกได้ตลอดเวลาเลยนะครับคำทำนายนี้ไม่มีวันหมดอายุนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าคุณผู้ชมจะต้องไม่เคยดูคลิปนี้มาก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเคยดูแล้วเราก็จะรู้คำทำนายของบางสำรับไปแล้วก็จะเลือกคำทำนายครั้งต่อไปแบบไม่เป็นกลางเนาะ ถ้าใครอยากดูดวงหัวข้อนี้อีกแต่ว่าเคยดูคลิปนี้ไปแล้วก็ลองไปดูคลิปอื่นนะครับผมจะทำเป็น pick a deck หัวข้อนี้เอาไว้ให้หลายๆคลิปเลย ไม่ควรจะดูเกี่ยวกับคำถามเดิมซ้ำๆนะครับ อยากจะให้เว้นระยะห่างสัก สองถึงสาม เดือนแล้วค่อยกลับมาดูใหม่ ถ้าพร้อมจะรับคำทำนายแล้วผมจะให้เวลาสิบวินาทีนะครับ ตั้งสมาธินึกถึงสิ่งที่เราอยากรู้นึกถึงอนาคตที่รอเราอยู่ นึกถึงคำถามเอาไว้ในใจนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเลือกสำรับไพ่ที่ขึ้นมาในใจได้เลยครับ ผมจะให้เวลาในการเลือกสำรับที่เราต้องการอีก สิบ วินาทีนะครับ ถ้าเลือกได้แล้วกดที่ Time stamp ที่อยู่ด้านล่างเพื่อไปฟังคำทำนายกันได้เลยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม
สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขหนึ่งนะครับ ดวงด้านการงานโดยรวมแล้วถือว่าดีนั่นแหละเนาะ แต่อาจจะมีประสบปัญหาในด้านการทำงานเล็กน้อย แต่สุดท้ายเราก็ผ่านพ้นมันไปได้นะครับ เท่าที่ดูเรามีความคาดหวังบางอย่างในเรื่องของการงาน อาจจะเป็นการหวังให้ได้รับโอกาสดีๆในงานที่ทำ หรืออาจจะอยากให้คนอื่นเห็นความสามารถ เห็นว่าเราก็ทำงานได้ดีเหมือนกัน แต่ปัญหาคือคนอื่นเขาอาจจะเห็นแค่ครึ่งเดียว อาจจะเห็นเราในด้านดีๆบ้าง ในด้านไม่ดีบ้าง ทำให้มุมมองเกี่ยวกับศักยภาพหรือว่าความสามารถในการทำงานมันไม่ได้โดดเด่นในสายตาของเขาเท่าที่ควรเนาะ เอ่อ เท่าที่ดูคุณเป็นคนเก่งนะ มีข้อดีมีจุดแข็งที่น่าสนใจ แต่ปัญหาคือคุณไม่ค่อยได้รับโอกาส ดังนั้นการเจริญเติบโตความก้าวหน้าเลยไม่ค่อยจะมี ดังนั้นสิ่งที่ควรจะทำตอนนี้นะครับ มีสองอย่างก็คือ อย่างแรกค้นหาความถนัดสิ่งที่มันโดดเด่น แบบสิ่งที่มันแบบว่าเป็นเหมือนความสามารถพิเศษของคุณอะไรเงี้ย สิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นจุดแข็งเป็นข้อได้เปรียบของคุณ แล้วเอาตรงนั้นมาพัฒนา เอามา เออเขาเรียกว่ายังไง เอามา เอามาใช้กับงานของเราแล้วทำให้มันมันเป็นผลงานออกมาครับ ทำออกมาให้มันเป็นชิ้นงานหรือว่าทำอะไรออกมาให้มันเป็นแบบที่ประจักษ์อะ เรียกง่ายๆว่าเอามาอวดอะไรเออ นั่นแบบประมาณนั้นนะฮะ คือแบบว่าเอาสิ่งที่เรามีดีอะเอาออกมาอวดให้คนอื่นเห็นเลยเนาะ เรามีดีก็ต้องเอามาอวดกันหน่อย แต่ skill ที่ว่านี้คุณจะต้องชำนาญแล้วก็โดดเด่นจริงๆเลยนะ แบบมันอาจจะไม่ได้เป็นความสามารถพิเศษที่แบบว่าอะไรอะ เล่นมายากลได้อะไรอย่างนั้นน่ะ มันเป็นความสามารถที่แบบทั่วๆไปก็ได้นะครับ แต่ว่าคนอื่นแบบทำแบบทำยังไงก็ได้ดีไม่เท่าเราอะไรอย่างเงี้ย พอได้สิ่งนั้นมาแล้ว เอามาสร้างเป็นผลงานจนคนเห็นแล้ว ขั้นต่อมาก็คือเหมือนเอาสิ่งนั้นฮะไปแบบว่าไปไป present หรือว่าแบบเอาไปขอโอกาสแบบว่าในการพิจารณา การขึ้นเงินเดือนค่าตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ว่ากันไป ตรงนี้ผมเชื่อว่าหัวหน้าหรือว่าผู้ใหญ่ที่ที่เขามองมาก็น่าจะเห็นความสามารถของคุณแล้วเนาะก็คงจะ สามารถให้หรือว่าตอบแทนอะไรที่คุณไปขอได้นั่นแหละ ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสองนะครับมาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้าง สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสองนะครับ ดวงการงานเรียกได้ว่าดีเลยนะมีเรื่องของความก้าวหน้าความสำเร็จรออยู่อีกไม่ไกล ไพ่ลักษณะนี้ดู คุณดูเป็นคนที่มีความอดทนมีความใจเย็น ลักษณะเรียกว่าเป็นคนที่แบบรอได้เพื่อโอกาสที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่มองการไกลอ่ะแบบถ้า คือเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนต่อให้เป้าหมายบางอย่างมันต้องใช้เวลาเป็นแบบหลัก สี่ห้า ปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าโอกาสนั้นมันคุ้มอ่ะคุณก็สามารถรอได้เนาะ ดังนั้นสำหรับโอกาส ที่ที่คนที่เลือกสำรับนี้รออยู่นะฮะ ผมว่ามันมันมันถึงเวลาแล้วอ่ะ คนที่เลือกสำรับเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรผมคิดว่าชีวิตเขาต้องดีในทุกๆเรื่องอ่ะเนาะ เรื่องการงานอันนี้ก็เหมือนกันเท่าที่ดูอย่างที่ผมบอกนะ การประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ในหน้าที่การงานครั้งเนี้ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แบบ เพิ่งไม่ได้เพิ่งเตรียมตัวมาแบบ สองสาม เดือนหรือว่าแค่ปีเดียวอ่ะมันแบบเขาเตรียมมาเตรียมการมานานกว่านั้นมากอ่ะดังนั้นช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ผลของความพยายามมันกำลังจะได้แสดงออกมาให้เห็นแล้วอะฮะ อาจจะมีการเติบโตในหน้าที่การงานได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนชั้นได้ปรับเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยได้รับพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับตำแหน่งอะไรแบบ ก็ว่ากันไป คือลักษณะเหมือนความเชี่ยวชาญความชำนาญประสบการณ์ที่เรามีฮะมันมันมันชัดเจนแล้วว่ามันเป็นที่ประจักษ์แล้วอ่ะมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเรามีความเหมาะสมที่สุดที่ควรจะได้รับเลือกได้รับพิจารณาแล้วอ่ะ ที่จริงมันก็อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างเนาะอย่างเช่นพวกคู่แข่งที่เป็นพวก อารมณ์เขาเรียกว่ายังไงพวกเด็กเส้นพวกพวกประจบเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยพวกพูดมากอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ทำอะไร ซึ่งคนพวกนี้เราไม่ต้องไปสนใจครับ ปล่อยไปเถอะเนาะ เดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยตัวเองไปเอง เราโฟกัสที่ตัวเราเองดีกว่าเนาะ ทำตัวเองให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง การเติบโตที่จะเข้ามา เพราะอย่าลืมว่าบทบาทการทำงานของเรามันก็จะต้องเปลี่ยนไปเหมือนกันเนาะ เราอาจจะต้องมี skill หรือว่ามีทักษะพิเศษ ไม่ใช่พิเศษ ทักษะอื่นๆ ทักษะใหม่ๆที่เราอาจจะต้องไปพัฒนาเพื่อมารองรับการเติบโต รองรับภาระงานใหม่ที่มันจะเข้ามาด้วยเหมือนกัน สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสามนะครับ มาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้างสำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสามนะครับ ดวงการงานเรียกได้ว่ากลางๆ กลางๆ ไม่ได้มีปัญหาใหญ่อะไร ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก แต่จริงๆก็อาจจะมีเรื่องให้หนักใจอยู่นิดหน่อยนะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของลักษณะงานที่เราไม่ได้ทำคนเดียวเนาะ อาจจะเป็นงานอะไรที่เราต้องรอให้คนอื่น หรือว่าฝ่ายอื่นส่งมา ถ้าเขาไม่ทำให้เสร็จแล้วส่งมา เราก็ทำอะไรไม่ได้ หรืออาจจะเขาทำมาไม่ดีก็อาจจะต้องมีการแก้ไข หรือพอเขาไม่แก้แล้ว เราก็ต้องทำต่อจากเขา ก็พาทำให้งานมันออกมาไม่ดีไปหมด ซึ่งตรงนี้มันก็แก้ไขด้วยการประสานงานเนาะ ต้องมีการคุยกันตกลงร่วมกันว่า เออ เธอต้องทำมาอย่างนี้อย่างนี้นะ ขอกำหนดส่งวันนี้วันนี้นะ อะไรอย่างนี้ให้มันชัดเจน พอถ้าทางคนที่เราต้องทำงานด้วยเนี่ย คนที่เราต้องติดต่อประสานงานด้วยอ่ะเขาค่อนข้างจะต้องแบบต้องจับมือทำพอสมควร ดูแล้วเขาเป็นคนที่คิดอะไรเองไม่ค่อยจะเป็น จะเรียกว่ายังไงดี อารมณ์เหมือนทำงานไม่เป็นน่ะ เอาจริงๆ คือเขาทำงานของเขาเป็นนะ แต่การจัดการชีวิต การจัดการงานที่ต้องทำกับคนอื่น การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรพวกเนี้ย ดูเขาไม่เป็นน่ะ กลายเป็นเราจะต้องไปช่วยเขาจัดการ ช่วยเขาแก้ปัญหาของเขาเองเนาะเพื่อให้งานของเรามันไปต่อได้ด้วย คือมันไม่ใช่ปัญหาของเรา แต่เราต้องไปช่วยแก้ก่อนที่ปัญหานั้นมันจะเป็นของเราอะ อารมณ์น่าจะประมาณนั้นนะครับ จะเรียกว่าปัญหาของคนอื่นก็เรียกได้ไม่เต็มปาก จะเรียกว่าปัญหาของเรามันก็ไม่ใช่อะ แต่ก็คิดว่าช่วยได้ก็ช่วยไปเถอะครับเนาะ ไม่ว่าปัญหาจะเป็นของใคร ถ้าเราช่วยได้ก็ช่วยช่วยเขาไป คิดซะว่าทำบุญทำทานก็ได้ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านช่วงแบบช่วงเจ้าปัญหานี้ไปให้ได้แล้วกันครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสี่นะครับ มาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้าง สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสี่นะครับ ดวงเรื่องการงานมีการเปลี่ยนแปลง มีความขึ้นขึ้นลงลง มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ในส่วนของเรื่องที่ไม่ดีก่อนแล้วกันเนาะ เรื่องที่ไม่ดีก็คือเรื่องของสิ่งที่เรารอคอย อาจจะเป็นเรื่องของการปรับเลื่อนขั้นหรือโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานได้เติบโตในหน้าที่การงาน แบบว่าโอกาสที่เราคิดว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยที่ตั้งความหวังเอาไว้อะอาจจะยังไม่ได้อย่างที่หวังนะครับ แต่ยังไม่หมดหวังเนาะ อาจจะต้องรอเหมือนอารมณ์เหมือนรอรอบต่อไป รอนัดต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ครั้งนี้อาจจะยังไม่ใช่โอกาสของเรา แต่ยังอยากให้มุ่งมั่นต่อไปนะครับ อยากให้พยายามต่อไป สักวันมันก็ต้องมีโอกาสที่มันจะเป็นของเราเนาะ อยากให้ไปโฟกัสที่ passion ของเราด้วย แบบว่าให้ทำงานด้วยความรู้สึกที่อยากทำ มองไปที่ด้านดีๆของงานที่เราทำ มองไปที่ด้านดีๆของการทำงาน แล้วก็มีความสุขกับการทำงานไปเรื่อยๆดีกว่า ตั้งเป้าหมายเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายอันนั้นเองนะครับ คราวนี้มาถึงเรื่องที่ดีๆบ้าง เรื่องที่ดีๆก็คือ การที่เราผิดหวังเนี่ยแหละ <laughs> การที่เราผิดหวังในวันนี้มันก็อาจจะถือเป็นดวงของเรานั่นแหละเนาะ มันอาจจะมีความไม่พร้อมบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่รู้ตัวก็ได้ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้ใช้ช่วงเวลาเนี่ยทบทวนตัวเองเนาะ ค้นหาข้อบกพร่องของตัวเอง ค้นหาจุดอ่อนของตัวเอง เราจะได้เอาตรงนั้นน่ะเนาะมาแก้ไข เมื่อมีโอกาสหน้าหรือว่ามันมีครั้งหน้ามาถึงอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็ได้ เป็นคนที่เหมาะสมกว่าเดิม เป็นตัวเองในแบบที่เราภูมิใจได้มากกว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะครับ ช่วงนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราเก่งแบบเก่งแล้วอะเก่งพอแล้วอะแต่บางทีเราอาจจะค้นพบตัวเองเนาะว่าแบบมันยังมีสิ่งที่เราสามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้อีกอะซึ่งตรงนี้แหละมันจะสร้างความภูมิใจให้ตัวเองเนาะ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้มากขึ้นนะครับ